คือเสาเอานอแล้วติจ้าน่ะเฮ็ดจังไดน่ะ
แม่น
เสาเอานอแล้ว
เท่าแล้วจงล้ำไว้แต่เอาปีนา
ล้ำจังไดที่เอาออกวะนี่
ล้ำจังซี่ล่ะที่แจ้งเถอะ
บัดนี้ห้อยเอาไว้ลายปานใดล้ำกอหนึ่งกอหนึ่งจ้ะ
ประมาณ6 ลำ 7 ลำนี่ละ
อันมวยน้อยที่ก็เอาออก
ตัดทิมครับจักหน้อยก็มาแต่งแล้วมาแต่งออกเบิด
ประมาณจักเดือน
เดือนตุลา
เดือนตุลา
ก็เริ่มตัดออกเบิดแล้วเนี่ย
พอตุลาแล้วเขาก็
มาตัดซุ้มนี่ออก
แปลง
แต่
ใส่ปุ๋ยหรือเฮ็ดจังไดบัดต่อไป
งให้เขาตัดต้นเก้านี่ออกเนี่ยให้ใบมันล้นแล้วก่อน
โอ
เพราะว่าคัน้สั้นเขาสิลากยากลากลงไปไกล
อ๋อ
มันสิหนักคันบ่มีใบก็จะได้เป็นปุ๋ยอยู่นี่เขาสิให้ใบล้นเท่านี้ถ้าก่อนเขาจึงมาลากแค่เดียว
โอ้
ตัดสั้นไว้สั้นไว้ให้มันใบล้นลงมาเบิดเลย
นี่คือหน่อไม้
นี่หน่อไม้ลำไม้ให้มันแตกก็ว่าให้มัน
ลำไม้ ให้เป็นโฮม
อยู่โตได้เขาจึงตัดตุ้มเก่าออก ถ้าท่านมันสีอ่อนมันสีล้มมาสีหมูบสีหักนะ ให้มันแข็งแล้วก็จงล้ำเก่าไว้จาก
นี่วิธีการของเพิ่นพี่น้องจ๋า
2-3 ลำให้มันยึดซุ้มที่ต้นอ่อนมัน
เฮาบ่ฮู้ดอกเฮาบ่ฮู้เฮาบ่เคยเห็นเฮาบ่เคยเห็นเนาะเฮาก็
แมน
มาฟังเพิ่นเว้าเฮาก็จังค่อยสิรู้จักว่าวิธีการปลูกวิธีการ เอาไว้เวลาเบิดหนอหนาเบิดหนอมันสิ
แม่นราคามันถูก
ถ้าเอาหนอมานี่จักปีแล้วพอโอ้ยจักเดือนจักนั่นแล้วจัก
ตั้งแต่กุมภา
กุมภาฮอด เดือนนี้เดือน
เดี๋ยวนี้ กันกรกฎาแม่น
เนี่ยกรกฎา ป๊าด
ตัวหางคนเพิ่นเก่าฮอด
ช่วง
บ่เซาเอา
ตลอด
ตลอดจนได้ฮอดเดือนตุลาเพิ่นยัง แต่งใหม่เลย
อ๋อ
เพิ่นก็จงไปเรื่อยแต่วันที่ออกว่าหลายที่เก่า
อ๋อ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 
จงล้ำไว้3 หน่อไม้สิจงไว้2-3 หน่อสิเพิ่นก็เอาไปเรื่อยๆแล้วมันก็สิออกเรื่อยๆคันบ่จงหลายอ่ะ
อ๋อ
คันเฮาจงหลายสิมันสิเลี้ยงอันล้ำไม้มันเขาก็ตัดออกมันน้อย
อืม นี่บ่เอาไว้
มันน้อยเกินมันสิบ่ถึงหมู่ปลายยอดมันสิต่ำกว่าหมู่แล้วมันสิเขาสิงำ
อืม นั่นดี นี่วิธีการของคนพี่น้องจ๋าบ่แม่นว่าเฮาสิไว้ได้โลดเป็นบ่พี่น้องเฮาก็ต้องเบิ่งว่าหน่อน้อยเอาถิ่มเอาออกตัดออกเฮาเอาไว้แต่
หาล้ำที่มันเสมอกัน
เสมอกัน ให้ว่ามันให้มันดึงกันไว้
ลักษณะที่ต้นใด บ่แน่นเขาก็ตัดถิ่มเพราะว่าการล้มมามันสิล้ม
อื
เฮามาตอนมันสิเฮามาแต่งเฮาต้องจับลำมันเบิ่งว่าโยกเบิ่งแน่นบ่แข็งบ่นะอยู่เลิกบ่เสีย้
ม โอ
คันบ่อยู่เลิกเขาก็ตัดถิ่มเลย
นี่คันบ่มาถามก็บ่รู้จัก
แม่น คันต้นไหนอยู่เลิกเขาจงไว้
อันจังซี่นี่สิได้ตัดออกจากลำก่อน
ตัดดอก พูดแล้วลำเก่าสิตัดดอกจาก3 ลำ
เนี่ยสิ
จังซั่นน่ะแม่นแต่จงลำไม้ไว้
อ๋อที่จอง ไว้อยู่นี่
แม่นอาศัยคันลมมามันสิหมูบลงเบิดเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
เพราะช่วง
บ่ได้สังเกตเบิ่งจ้องไว้ทุกกอต้นนี่แหม
ตุลานี่ฝนสิตก
เอ้า
มันบ่ล้มสิแห้งมันบ่ล้มหลังฝนสิเบิดสิหนาวมันต้องล้มแห้ง
ลม
แล้วต้นมันก็สิอ่อนอยู่ใบกำลังอ่อนอยู่
เขาก็ต้อง
มันก็สิโกงไปตามลมแม่นบ่ล่ะคันบ่มีตัวทวงมันสิบ่ดีดขึ้นบ่
อืม อ
มันก็สิหืมูบลงไปทับกันนะมันสิออกนอกบ่ดี
ม อ๋อเป็นแบบนี้
เราต้องปล่อยให้มันดีดขึ้นถ้ามันแก่แล้วมันสิดีดขึ้นถ้าคันลมมา
เป็นแบบนี้อ๋อ